เมฆมาดูหมาน้ำดิ <laughs> ดู เมฆ หมาน้ำ <laughs> ดูมันนอนสบายเลยเมฆ ดูมันดิ มันสบายมากเลยอะ ดูดิ โอ้โห สุดๆไปเลยอะ ไอ้ตาลไม่ได้ลงเลยอะ ไอ้เต๋าลง แหมมันสบายจริงๆเลยแม่ โอ้ย มันทำไมมันชอบน้ำขนาดนี้เนี่ย
พี่ร้อน พี่ร้อนมาก
ดู อือหือ
ไอ้เต่ามันจะเป็นอย่างนั้นแหละมันชอบ
อื้อหือดูมันชอบน้ำมากเลยอะ
ไอ้เต่านี่หมาใครนะไอ้ตาลหมาแม่ใช่ไหม